ทุกคนเราอยู่ที่สบายสบายฮะทุกคนริมแม่น้ำตรัง นะฮะ กันตังนะฮะแต่เป็นแม่น้ำตรังทุกคนอุ๊ยสวยเนาะมีโค้งมีแล้วก็มีต้นจากสาคูสวยทุกคน นะฮะ นี่คือร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดสบายสบาย at กันตังฮะทุกคนจากชั้น2เราอยู่ชั้น2ทุกคน นะฮะ เรามาชมพระอาทิตย์ตกดินกัน นี่เรามาถ่ายข้างล่างบ้างทุกคน ทุกคนแกงคั่วใบลาใบทรายฮะทุกคนเคยกินไหมปลาทรายฮะ นี่แกงเหลืองใต้ เลิศมากทุกคนว้ายมีรหัส Wi-Fi ด้วยเลิศมากทุกคนจ๋า นี่ฮะ นี่ฮะลูกค้าข้างบนเต็มชั้น2ฮะเราถ่ายเราต้องลงมาข้างล่างเก็บบรรยากาศข้างล่างด้วยฮะทุกคนจ๋านี่ฮะ อากาศเริ่มเย็นสบายขึ้นเพราะว่าพระอาทิตย์ตกดินอัสดงเรียบร้อยโรงเรียนสบายๆไปเรียบร้อยแล้วฮะ นี่เอาอีกรอบนะฮะทุกคนถ้าเกิดจะมากันตังนะฮะ search หาสบายสบาย restaurant ก็จะเจอตรงปกมากไหมฮะทุกคนเยอะแยะจะแปะไก่เลยเมนูทุกคนนี่ฮะอู้อยู่ข้างหน้าเราจะกินหมดไหมเนี่ยอยู่ที่กันตังถนนคลองภาษีเนาะเลยท่าเรือกันตังแม่น้ำตรังฮะทุกคนเนี่ยพระอาทิตย์ตกดินไปแล้วเมื่อกี้ไง เรามาดูกันนะฮะว่า รูปภาพในร้าน ที่เราดูเมื่อกี้ก่อนออกมาจาก กันตัง ลอฟเทลจะเป็นแบบไหนบ้างเรามาดูร้านของจริงเนี่ยฮะกว้างใหญ่ไพศาลชั้น2อยู่ข้างบนนะ EP ที่แล้ว EP นี้นี่เราก็ถ่ายเนาะได้ถ่ายไปแล้วทุกคน นี่ฮะ ดูสิ นี่บรรยากาศในร้านค่อยๆเลื่อนเดี๋ยวตาลายใช่ไหมฮะ เมนูน่าทานมาก เยอะมาก ดูเมนูบ้าง มีทั้งเข้าไปในเฟซมีแบบราดหน้าซุปเปอร์ด้วยนะเป็นแบบซีฟู้ดแต่ทุกคนหมึกผัดหมึกไข่ผัดดำอะไรของเขาเป็นแบบคล้ายๆกับเป็นอะไรดำๆนะเขาเรียกว่า อะไรนะ น้ำดำทะเลอะไรประมาณนี้ค่ะ ปูนิ่มแช่น้ำหอยชักตีนลุยนี่ไม่เคยกินค่ะ พิซซ่าฮาก็มีนะฮะ กุ้งแช่น้ำปลา ปูม้าแช่น้ำข้าวผัดสปาเกตตี้ก็มีทุกคน มหาสมุทรกุ้งทอดราดซอสมะขามก็มี นะฮะ น้ำไข่เมียวไข่โอ้ยน่าทานหมดเลยปลากระพงทอดน้ำปลาก็มี ลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆค่ะ หมึกไข่ผัดน้ำดำก็มีแกงส้มโบราณก็มีนะฮะแกงส้มแบบใต้แท้ๆแกงเหลืองนะฮะทุกคน อันนี้ปลาทรายใส่ใบยี่หร่าทุกคน นี่ฮะกุ้งซอสมะขามจะหน้าตาแบบนี้ อุ้ยมีคนแอบมาทำ TikTok มื้อเบาๆ ครอบครัวพระอาทิตย์ตกดินอะไรอย่างเงี้ยฮะ คือเป็นแลนด์มาร์คสำคัญของที่นี่เลยนะแม่น้ำตรัง ทุกคนจะบรรยากาศเลิศอาหารแซ่บแน่นอนฮะเพราะไปร้านแกงใต้อะไรต่างๆ ร้านอาหารที่ภาคใต้ทุกร้านจะเลอเลิศมาก แล้วที่นี่คืออันดับหนึ่งของกันตังของตรังเลยก็ว่าได้เพราะอะไรรู้ป่ะอาหารเขาแบบจัดเต็มมากทุกคนจ๋านะฮะหน้าตาแบบดีตรงปกมากนี่ขึ้นชั้น2อ่ะคนส่วนใหญ่จะชอบขึ้นชั้น2นะเพราะวิวดีข้างบนเนี่ยฮะทุกคนจ๋า อย่าพูดเยอะเนาะโพสต์คลิปนี้ก่อนทุกคนจ๋าให้ชาวโลกเห็น